โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจัดงานกตเวทิตาจิตสุรีศรีนุสรณ์ 2563 เนื่องในงานเกษียณอายุราชการค่ะ ที่หอประชุมอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สานติรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำคณะผู้บริหารปลัดเทศบาลสมาชิกสภาเทศบาลผู้อำนวยการกองการศึกษาและผู้บริหารโรงเรียนในสังกัด คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะครูนักเรียนเข้าร่วมงาน มุทิตาจิตเกษียณอายุราชการให้กับ นางสุรีมนขำสิริ ครูวิทยาฐานะชำนาญการโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วโดยเริ่มจากขบวนครูนางรำและขบวนเกียรติยศนำครูผู้เกษียณอายุราชการเข้ามายังบริเวณงานนายอิงครัตน์ตันติพงษ์สานติรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเข้าสู่พิธีสงฆ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์กล่าวให้ศีลให้พรถวายภัตตาหารเพลกรวดน้ำเป็นเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ทางรองนายกเทศมนตรีพร้อมแขกผู้มีเกียรติกล่าวอำนวยอวยพรให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการต่อด้วยการชมการแสดงเด็กนักเรียนชมวิดิทัศน์ประวัติและผลงานของครูที่เกษียณอายุราชการการมอบของที่ระลึกต่อด้วยการรดน้ำผูกข้อมือเรียกขวัญเพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตเป็นเสร็จสิ้นพิธี ประวัติของครูสุรีมนขำสิริเกิดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมพุทธศักราช 2503 ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดตาก วุฒิการศึกษา ปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิตวิชาเอกคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2536 ที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว อายุราชการได้ 27 ปี จนเกษียณอายุราชการดังกล่าว
อีแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสมใจ